ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับในสปอย BERSERK EP ที่ หกสิบแปด ก่อนจะไปฟังบายสีสปอยนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสีสปอย BERSERK ใน อี พี ที่ หกสิบแปด กันเลยดีกว่าครับ จิวกับแพ็คที่ได้วิ่งหนีเหล่าเอลฟ์ที่มีท่าทีที่จะคุกคามและเป็นอันตราย หมอกที่หนาทำให้จิวและแพ็ควิ่งไปอย่างไร้ทิศทางและเป้าหมาย แต่มันก็ทำให้พวกเขาสามารถหลบซ่อนตัวจากอันตรายที่ไล่ตามมาได้เช่นกัน จิวที่ได้วิ่งหนีตายจนเหนื่อยหอบ จนเธอไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ จิวได้คุกเข่าลงกับพื้นพร้อมบอกกับแพ็คว่า เธอหนีต่อไปไม่ไหวแล้ว แพ็คพยายามให้จิวลุกขึ้นและหนีต่อไป แต่จิวก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่า ตอนนี้ตัวของเธอและแพ็คได้อยู่ที่ไหน แพ็คที่เริ่มเห็นด้วยกับข้อสังเกตนั้นของจิว ทั้งคู่เริ่มสำรวจรอบๆตัวเองในตอนนี้ทันที และดูเหมือนว่าเธอกับแพ็คก็จะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง สิ่งที่อยู่ต่อหน้าของพวกเขาทั้งคู่ มันดูราวคล้ายกับถุงของอะไรบางอย่างที่มีจำนวนมาก มันเกาะกลุ่มกันลอยสูงขึ้นจากพื้นดินราวกับผนังถ้ำ ถุงกระเป๋าเหล่านั้นมันดูจะสร้างความสงสัยให้กับคนทั้งคู่เป็นอย่างมาก แพ็คที่บินเข้าไปใกล้ๆอย่างสงสัย สัมผัสแรกที่แพ็ครับรู้ได้ก็คือความขยะแขยงของถุงเหล่านั้น ถุงเหล่านั้นมีเมือกห่อหุ้มอะไรบางอย่างไว้ภายใน แสงที่ส่องผ่านทำให้แพ็คสังเกตได้ถึงร่างของอะไรบางอย่างที่อยู่ภายใน กระเป๋าอันหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่าอันที่แพ็คสัมผัส ดูเหมือนว่ามันจะแตกออก แพ็คกับจิวเฝ้าดูกระเป๋าที่กำลังเปิดออกอย่างสนใจและตื่นตระหนก เอลตัวหนึ่งได้โผล่ออกมาจากถุงกระเป๋านั้น นี่คือกระบวนการสร้างเอลที่โรซีนทำกับเด็กๆที่ได้ลักพาตัวมา แพ็ครู้ได้ในทันทีว่าถุงกระเป๋าทรงกลมที่เห็นทั้งหมดเหล่านี้ก็คือถุงของตัวอ่อนที่ทำหน้าที่เป็นรังไหม และคนที่สามารถจะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นโรซีน ที่ตอนนี้ เธอได้มาอยู่บนกิ่งไม้เหนือหัวของจิวกับแพ็คแล้วในขณะนี้ เธอได้บอกกับจิวตามตรงว่า ที่นี่คือที่ฟักไข่ของเหล่าเอลฟ์บริวาร ที่จะเปลี่ยนให้ลูกมนุษย์กลายเป็นเอลฟ์ โรซีนได้บอกกับจิวด้วยบรรยากาศที่ดูจะกดดัน โรซีนได้ลงมาจากต้นไม้ พร้อมบอกกับจิวอย่างผิดหวัง ที่เธอได้พยายามหนีพวกเอลฟ์ที่อยากจะเป็นเพื่อนเล่นกับจิว จิวได้อธิบายกับโรซีนว่าเอลฟ์เหล่านั้นได้ฆ่ากันเอง และนั่นมันก็ทำให้เธอรับไม่ได้ โรซีนเข้าใจทันทีถึงการเล่นสงครามของเหล่าเอลฟ์ที่จิวพูดถึง โรซีนได้อธิบายว่าในสงครามที่พวกเด็กๆเล่นกัน มันมีแต่ความสนุก ต่างจากสงครามของพวกผู้ใหญ่มาก และถ้าจิวเป็นเอลฟ์แล้ว เธอจะไม่รู้สึกกลัว ไม่ตกใจกับเรื่องแบบนี้ มิหนำซ้ำ เธอจะสนุกกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกด้วย แต่จิวได้โต้แย้งกับโรซีนว่า ถึงจะเป็นเพียงแค่การละเล่น แต่ผลที่ได้ก็คือความตาย โรซีนได้บอกกับจิวว่าไม่ต้องกังวลกับจำนวนเอลฟ์ที่ได้ตายไป เพราะเธอสามารถหามาเพิ่มได้ตลอดเวลาที่เธอต้องการ แต่ถึงว่านี่จะเป็นเพียงการจำลองสงคราม และถึงว่าจิวจะไม่ชอบกับมัน แต่ในชีวิตจริงๆของจิวก็อาจจะต้องพบเจอกับสงครามที่แท้จริงเข้าสักวัน และถ้าจิวเลือกที่จะกลับบ้าน เธอก็จะต้องพบกับความหนาว ความอดอยาก ความโหดร้ายทารุณจากคนรอบข้าง เรื่องสนุกสนุกในวัยเด็ก มักจะเกิดขึ้นนอกบ้านเสมอ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ ลำธาร ภูเขา ทุกอย่างเป็นสิ่งที่เด็กๆจินตนาการให้มันเป็นไป และรู้สึกสนุกไปกับมัน นั่นก็เพื่อทำให้เราลืมกับความเป็นจริงที่โหดร้าย และที่นี่มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะให้มันเป็น สิ่งที่เราเคยจินตนาการและฝันถึงในวัยเด็ก ที่นี่มันเป็นจริงได้ โรซีนดึงจิวเข้ามากอด ในขณะที่จิวเริ่มร้องไห้ เพราะเห็นจริงกับโรซีน โรซีนได้บอกกับจิวว่า เธอจะสร้างจิวให้เป็นเอลฟ์ที่สวยงามและทรงพลัง จนไม่มีใครทำร้ายเธอได้อีกต่อไป ปีกของโรซีนที่โอบร่างของจิวไว้ในขณะนี้ มันเหมือนมีใยบางอย่างที่กำลังถักทอเข้าด้วยกัน ใยนั้นค่อยๆห่อหุ้มร่างของจิวเอาไว้อย่างช้าๆ และพร้อมกับความคิดความวิตกกังวลทั้งหมดของจิวที่ค่อยๆจางหายไป เธอค่อยๆหลับตาลง พร้อมกับปล่อยวางความคิดทั้งหมด ภายในรังไหมที่โรซีนได้สร้างขึ้น แพ็คที่อยู่ในสถานการณ์ทั้งหมดได้ตะโกนเรียกสติจิวให้กลับคืนมา โรซีนหันไปหาแพ็คพร้อมกับนึกได้ว่าแพ็คคือพีคับตัวปัญหาที่คอยขัดขวาง และเป็นสาเหตุของการตัดสินใจที่ผ่านมาของจิว เธอใช้หนวดที่อยู่กลางหน้าผากของเธอโจมตีแพ็ค แต่เคราะห์ของแพ็คยังดีที่เขาบังเอิญหลบหนวดของโรซีนได้ด้วยการยกมือยกเท้าไหว้ขอโทษเธอ หนวดที่ทำหน้าที่เป็นแส้ของโรซีนได้พลาดไปถูกถุงตัวอ่อนของเอลใบหนึ่ง ถุงตัวอ่อนที่สร้างเอลได้ขาดครึ่งในทันที ถุงส่วนล่างได้ร่วงลงสู่พื้น โดยมีตัวอ่อนของเด็กที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างให้สมบูรณ์อยู่ภายใน จิลที่สังเกตเห็น เธอกรีดร้องด้วยความตกใจกับภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวนั้น แต่ทันใดนั้น ในส่วนลึกของรังไหม ได้เกิดมีไฟลุกไหม้ขึ้น ไฟนั้นได้โหมเผาลุกไหม้ทำลายรังไหมของโลซีน และท่ามกลางกองเพลิงที่กำลังลุกโหมอยู่ในตอนนี้ ก็ได้ปรากฏร่างของกัตที่มือกำลังถือคบไฟอยู่ การปรากฏตัวขึ้นของกัตสร้างความประหลาดใจให้กับแพ็คและจิลเป็นอย่างมาก แต่สำหรับโลซีนแล้ว มันดูจะเป็นความแค้นมากกว่าความประหลาดใจ เธอสั่งให้บริวารของเธอโจมตีกัตในทันที พวกเอลลูกผสมในร่างแมลงพร้อมรบได้พุ่งเข้าโจมตีกัตในทันที กัตกำดาบในมือฟันไปยังต้นไม้ที่เป็นเสาค้ำรังไหมให้ล้มลงดักทางบินของแมลงเอลเหล่านั้น แมลงเอลเหล่านั้นได้ถูกไฟคอกตายในทันที และก่อนที่การต่อสู้ของโลซีนกับกัตจะเริ่มขึ้น จิลที่มองดูกัตที่อยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้ แวบหนึ่ง เธอมองเห็นกัตเหมือนกับปีศาจร้ายที่น่ากลัว ที่ชายเขตของหุบเขาสายหมอก กลุ่มของกองทัพอัศวินโซ่ศักดิ์สิทธิ์ที่นำโดยฟาเนเซ่และผู้นำอย่างเซเพกที่ค่อยๆติดตามนักรบดำมายังหุบเขาแห่งนี้ เออร์ทานรู้สึกดีต่อเซเพกมาก เนื่องจากเขาคิดว่าเซเพกมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะไปยังหุบเขาสายหมอกเพื่อช่วยลูกสาวของตนเอง ให้พ้นจากเงื้อมืออันชั่วร้ายของนักรบดำ ซึ่งแน่นอนว่านั่นไม่ใช่ความปรารถนาที่แท้จริงของเซเพก เขาทำได้เพียงหัวเราะอย่างขวยเขินกับคำชมที่เข้าใจผิดของเออร์ทาน ฟาเนเซ่ได้สั่งให้ทุกคนลงจากหลังม้า เพราะจากจุดนี้เป็นต้นไป ม้าไม่สามารถที่จะเดินต่อเข้าไปได้ โดยที่กองกำลังส่วนหนึ่งอยู่เฝ้าม้าที่นี่ เซเพกตั้งใจแน่วแน่ที่จะอยู่กับกองกำลังหลัก แม้ว่าขาของเขาจะได้รับบาดเจ็บ แต่ทันใดนั้น อัศวินคนหนึ่งได้ร้องตะโกนขึ้นอย่างตกใจกับอะไรบางอย่าง ทุกคนตามไปดูถึงต้นเหตุแห่งความตกใจนั้น และภาพที่ทุกคนได้เห็นก็คือซากศพที่เปลือยเปล่าของผู้ชายจำนวนมาก ที่ตายเกลื่อนอยู่ในป่า ซึ่งอยู่ห่างจากทางเดินไม่ไกล ซากศพเหล่านั้นล้วนมีสภาพที่สยดสยองมาก ทุกคนต่างตีความเอาว่า นักรบดำอาจจะมีกองกำลังสนับสนุน ถึงทำให้เขาสามารถเข่นฆ่าชายฉกรรจ์เหล่านี้ลงได้ แต่เซอร์ปิโก้ที่เข้ามาตรวจสอบสภาพศพ และเขาก็ได้ลงความเห็นว่าซากศพเหล่านี้อาจจะเกิดจากฝีมือของคนเพียงคนเดียว โดยเขาคาดเดาจากร่องรอยของอาวุธที่ใช้ และเซอร์ปิโก้ก็คาดการณ์ว่าซากศพที่เห็นทั้งหมดนี้ ได้ตายจากอาวุธชนิดเดียวที่มีขนาดที่ใหญ่โต ซึ่งมันก็ดูจะสอดคล้องกับคำบอกเล่าของเซเพกว่านักรบดำมีดาบขนาดใหญ่ติดตัวมาด้วย ฟาเนเซ่ที่ดูจะเคร่งเครียดมาก เธอกำดาบในมือแน่น พร้อมกับคำมั่นที่จะจับตัวนักรบดำให้ได้ ที่หุบเขาสายหมอก ตอนนี้กัตได้ต่อสู้กับแมลงเอลที่โจมตีเขาด้วยดาบที่ฟาดเข้าใส่แมลงเอลเหล่านั้น ความว่องไวของกัตบวกกับดาบที่ใหญ่ทำให้แมลงเอลเหล่านั้นไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้ พวกมันล้มตายลงเป็นจำนวนมากด้วยดาบของเขา ไฟที่กัตก่อไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันได้ลามไปทั่วป่าหลังใหม่แล้ว และเหล่าเอลที่ได้ตายลง พวกมันกลับคืนสภาพร่างกายของมนุษย์ ซากศพเหล่านั้นอยู่ลายล้อมกัตท่ามกลางเปลวเพลิงที่ลุกโชนอยู่ มันเป็นภาพที่ทำให้จิวหวาดกลัวเป็นอย่างมาก โลซีนยอมรับในความเก่งกาจของกัต แต่เธอก็คิดวิธีการเอาชนะกัตได้ ด้วยจำนวนแมลงเอลที่มีมาก และการโจมตีพร้อมๆกันในทุกทิศทุกทาง นั่นคือหนทางชนะของโลซีน เหล่าแมลงเอลที่ได้รับคำสั่งจากโลซีนได้เข้าโจมตีกัตในทันที ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจริงดังที่โลซีนคาดการไว้ ไม่มีทางเลยที่กัตจะปกป้องตัวเองจากในทุกทิศทุกทางได้ เหล่าแมลงเอลที่ตอนนี้เกาะติดอยู่ตามตัวของกัตได้กัดกินเนื้อของกัตในทันที โลซีนดูเหมือนจะดีใจกับแผนการของตัวเองที่สามารถเอาชนะกัตได้ แต่แผนที่คิดขึ้นโดยเด็กๆดูจะใช้ไม่ได้กับกัตที่ผ่านสงครามมาอย่างโชคโชน ก่อนหน้านี้โทมัสอาจจะเป็นเหยื่อล่อที่ดี แต่ในเวลานี้จุดสนใจเดียวของแมลงเอลก็คือตัวของกัตและตอนนี้พวกมันได้เกาะติดที่ตัวของเขาแล้ว กัตยิ้มอย่างยินดีพร้อมกับพุ่งเข้าไปในกองไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ กัตอยู่ในกองไฟครู่หนึ่งเพื่อให้แมลงเอลที่ติดอยู่ตามตัวของเขาไหม้ไฟตายไป แมลงเอลที่ตัวเล็กทำให้ติดไฟตายไปอย่างรวดเร็ว และก่อนที่เปลวไฟนั้นจะแผดเผากัตให้บาดเจ็บไปมากกว่านี้ กัตใช้ดาบในมือแทงไปที่ลังไหม เพื่อให้น้ำในลังไหมลดลาดดับไฟที่ติดตัวเขาอยู่ ความคิดและการตัดสินใจของกัตสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก กัตในตอนนี้มีสภาพไม่ต่างกับอสูรในร่างของมนุษย์ แม้แต่โลซีนที่เป็นสาวกของปีศาจเธอเองก็ดูจะไม่แน่ใจว่า กัตอาจจะเป็นปีศาจมากกว่าตัวของเธอ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Berserk EP ที่ หกสิบแปด ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ